ก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาช่วยใส่ทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นระบบดินกับระบบต้นไม้ก็มีช่องว่างในดินมากขึ้นก็ดีขึ้นนั่นแหละครับ
ดินที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าดินเค็มครับคุณลุงเคยเจอไหมฮะแล้วว่าแก้ปัญหายังไง
ดินเค็มถ้าดินเค็มตรงนี้ไม่
ไม่มี
มีดินที่ไม่สมบูรณ์จะแก้ปัญหาโดยหลักก็คือถ้าเป็นดินแน่นดินแข็งก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาช่วยใส่เดิมสมัยก่อนนู้นก็ใช้ปุ๋ยคอกกันแหละเอามาหว่านมันเป็นปุ๋ยสดยังไม่ได้มีการหมักก็หว่านไม่ดีไม่เหมาะ
ที่ ปุ๋ยอินทรีย์มันช่วยให้ดินยังไงครับ
ดินร่วนซุยเรียนฟูทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นระบบดินกับระบบต้นไม้ก็มีช่องว่างในดินมากขึ้นก็ดีขึ้นนั่นแหละครับ
ดินฟ้าอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงและมันค่อนข้างรุนแรงขึ้นคุณลุงคิดว่าจะมีผลกระทบต่ออาชีพเกษตรกรยังไง
ส่วนอย่างปีที่แล้วเนี่ยทุเรียนแต่ละต้นก็ไม่ค่อยจะออกดอกเจอสภาพดินฟ้าอากาศที่มัน ไม่ค่อยจะเหมาะสมปีนี้ก็ยังส่วนหนึ่งก็ยังไม่ออกดอกก็มีมันมีปัจจัยของอุณหภูมิมาเกี่ยวข้องก็ต้องศึกษาเรื่องสภาพอากาศมากกว่าดูว่าข้างหน้า7 วันอุณหภูมิจะกลางวันกลางคืนจะต่างกันขนาดไหนถ้าอุณหภูมิต่างกันมากก็จะให้น้ำวันนี้ยังไงเพราะการให้น้ำวันนี้ไม่ใช่มันกินวันนี้มันก็อีก2-3 วันถึงจะได้ใช้ประโยชน์
มันยากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ก็ยากขึ้นยากขึ้นคือต้องเอาตัวไปอยู่กับต้นไม้อะแหละเอาใจไปทำอ่ะ